คอหวยต้องรู้ใครถูกหวยงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกสาม นี้ ต้องจองคิวก่อนเดินทางไปขึ้นรางวัลที่กองสลาก สวัสดีครับ Anews Time นำทุกท่านมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ รวมถึงท้ายคลิป เดี๋ยวมีทีเด็ดทิ้งไว้ให้นะครับจากไทยรัฐนะครับนะเดี๋ยวผมจะมาว่ากันถึงข่าวของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลกันก่อนนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พันตำรวจเอกบุญส่งจันทรีศรีนะครับ ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เปิดเผยว่า หลังจากที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลยืนยันการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยไม่มีการเลื่อนแน่นอนแล้ว แต่เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จึงขอแจ้งให้ผู้ที่ถูกรางวัลนะครับ ที่ต้องการเดินทางมาขึ้นรางวัลที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลสนามบินน้ำจังหวัดนนทบุรี จะต้องลงทะเบียนจองคิวผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี แอล โอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างนะครับ เพื่อนัดหมายเวลาล่วงหน้าก่อนเดินทางมาขึ้นรางวัล โดยจะเริ่มให้จองคิวการขึ้นรางวัลของสลากงวดวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด นะครับ ใครถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลเข้าไปในเว็บไซต์แล้วจองคิวได้ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และเริ่มให้มาขึ้นรางวัลที่สำนักงานสลากกินแบ่งได้ตั้งแต่วันที่ สิบแปด นะครับ คือเริ่มจองคิววันที่ สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็เริ่มเดินทางไปขึ้นรางวัลได้ที่กองสลากเนี่ยวันที่ สิบแปด นะครับโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะเปิดให้ขึ้นรางวัลได้ไม่เกินวันละ หกหมื่นห้าพัน ฉบับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความแออัดในห้องจ่ายรางวัลและลดความเสี่ยงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า สำหรับวิธีการจองคิวทางออนไลน์นะครับ มีขั้นตอนง่ายๆนะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี แอล โอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลของเรานะครับ ชื่อนามสกุลหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก แล้วก็จำนวนสลากที่ขอขึ้นรางวัลนะครับ อย่าลืมนะ เขารับวันหนึ่งไม่เกิน หกหมื่นห้าพัน ฉบับ ถ้าไม่ทันท่านก็ต้องขยับเป็นวันอื่นนะครับ อย่างไรก็ตามหากว่าไม่สะดวกที่จะจองคิวผ่านเว็บไซต์ หรือไม่สะดวกที่จะเดินทางไปที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็มีข้อแนะนำนะครับให้ สามารถไปขึ้นรางวัลได้ที่สาขา ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทยนะครับ เรียกว่าเป็นธนาคารของรัฐนะครับ ทุกแห่งทั่วประเทศซึ่งมีความสะดวกรวดเร็วเช่นเดียวกันครับ สำหรับแนวปฏิบัติในการออกรางวัลสลาก กินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกสาม นี้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ จัดให้กรรมการเจ้าหน้าที่และผู้เกี่ยวข้องต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด เช่น จัดสถานที่นั่งห่างกันอย่างน้อย หนึ่ง เมตร มีจุดคัดกรองอุณหภูมิผู้ร่วมออกรางวัลทุกคน ใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาในห้องออกรางวัลนะครับ หากเป็นเจ้าหน้าที่ ที่เชิญกรรมการหรือผู้ประกาศรางวัลนะครับ จะต้องใส่ เฟสชิลด์นอกเหนือจากหน้ากากอนามัยอีกด้วย นอกจากนี้ยังให้ทำความสะอาดอุปกรณ์ออกรางวัลทุกๆ สามสิบ นาทีอ่ะนี่ก็เป็นประกาศแล้วก็เป็นมาตรการของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ที่ได้ออกมาประกาศเมื่อวานนี้ ใครที่ถูกรางวัลและอยากจะไปขึ้นรางวัลแบบว่ารางวัลใหญ่ๆนะครับ รางวัลที่หนึ่งอะไรประมาณเนี้ยนะ หรือรางวัลที่สองที่สามรางวัลที่มันจะต้องขึ้นเงินเยอะๆเนี่ย แล้วไปที่กองสลากเองก็ให้จองคิวนะครับ ได้ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด แล้วก็สามารถเดินทางไปขึ้นรางวัลได้ในวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนะครับ โดยผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี แอล โอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่าง อ่ะ ไหนๆก็พูดถึงข่าวสารจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลกันแล้วนะครับ ก็นำเลขเด็ดจากไทยรัฐออนไลน์มาฝากกันนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐออนไลน์เอาไว้ด้วย นะครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะ ก็ตามนี้เลยนะครับ เจ็ดหกสองแปดสาม ตัวไหนเด่นตัวไหนดังก็ พิจารณาเองนะครับ ดวงใครดวงมันนะครับ ซื้อแล้วเล่นแล้วก็อย่าให้เป็นโทษกับตัวเองนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีมีโชคลาภโดยทั่วกันถูกรางวัลใหญ่ก็อย่าลืมนะครับ เข้าไปจองคิวก่อนที่จะเดินทางไปขึ้นรางวัลที่กองสลากที่สนามบินน้ำนะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ช่องทางการเข้าไปจองคิวนะครับ แล้วก็การออกรางวัลนะครับ งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคมนี้ก็จะออกกันที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลสนามบินน้ำจังหวัดนนทบุรีนะครับ ยังไม่มีนโยบายการ ทัวร์ออกต่างจังหวัดนะครับ เพราะว่าการแพร่ระบาดของไวรัสก็ยังอยู่นะครับ ยังไม่ปลอดภัยดีซะทีเดียว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามข่าวสารจาก Anews Time นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นสมาชิกของทางช่องด้วย ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ